ที่เวทีชุมนุมของนปช.เมื่อคืนนี้ในงานรำลึกการชุมนุมที่ครบรอบ 3 ปีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรสกายเข้ามาพูดคุยนะคะเนื้อหาอาจจะไม่ได้เหนือความคาดหมายเพราะว่าพาดพิงหลายฝ่ายรุนแรงค่ะซึ่งก็อาจจะสะท้อนความคิดความอ่านที่อยู่ในใจของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและสะท้อนไปถึงท่าทีของรัฐบาลที่น่าจะตรงกันด้วย แต่การชุมนุมที่เกิดขึ้นและการสกายเข้ามาพูดคุยของคุณทักษิณอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นการทดสอบกระแสต่อต้านของรัฐบาลและกระแสต่อต้านคุณทักษิณด้วยติดตามรายงานจากคุณวราวิชิมณีค่ะ
ก็ต้องพูดความจริง ถามว่ามันหายไปไหนประชาธิปไตยมันมาดีๆแล้วมันหายไปไหน ก็หายเพราะไปปล้นมันไป ตอนปฏิวัติ แล้วคนถูกปล้นเป็นใครก็เป็นผมซึ่งบังเอิญเป็นพี่ชายนายก ก็เขาก็พูดความจริง แต่ปรากฏว่า เต้นกันใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พรรคประชาธิปัตย์
กว่า1 ชั่วโมงของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนอกจากแก้ข้อกล่าวหาของตัวเองในอดีตและแก้ข้อกล่าวหาให้กับกลุ่มนปช.ที่มาชุมนุม อดีตนายกรัฐมนตรียังโจมตีฝ่ายต่างๆอย่างรุนแรงในวันครบรอบ3 ปี 19 พฤษภาคม 2553 ไล่ตั้งแต่คนที่มีส่วนในการทำรัฐประหาร โจมตีพรรคประชาธิปัตย์กล่าวหาปปช.ว่าในอดีตมีเจ้าหน้าที่เรียกรับเงิน600 ล้านบาทแลกกับการไม่ดำเนินคดีซุกหุ้น โจมตีกลุ่มไทยสปริงที่ก่อตั้งขึ้นมาต่อต้านระบอบทักษิณภายใต้การนำของพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรอดีตนายตำรวจราชสำนักประจำ และนายแก้วสรรอติโพธิอดีตคตส.ซึ่งภายหลังนายแก้วสรรบอกแล้วว่าไม่สนใจสิ่งที่อดีตนายกกล่าวหา
ก็ดันมี นายตำรวจแก่ๆที่เคยถูกกระเด็นออกจากวังมาสมัยก่อน ตอนสมัยเป็นกรมตำรวจต้องหาตำแหน่งฉุกเฉินให้เลยเพราะถูกกระเด็นมา แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คืออดีตรองอธิการมหาวิทยาลัยรามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เขาเนี่ยยึดมั่นในประชาธิปไตยแต่ในคนนี้ขายจิตวิญญาณเกาะอำนาจเผด็จการหวังจะมีอำนาจ นะครับก็เลยออกมาตั้งไทยสปริงปรากฏว่าจะเอาเผด็จการมาไล่ประชาธิปไตย มันไม่ใช่สปริงไม่ใช่ดอกบัวบานอะไรหรอกครับเป็นดอกบัวใต้น้ำที่มันโปรดไม่ขึ้น ไอ้ไทยสปริงเนี่ยมันไม่ใช่ไทยสปริง แปลใหม่เป็นไทยแล้วก็ปริงอ่ะปริงที่มันเกาะแล้วมันดูดเลือดคนไทยกับประเทศไทยกินดีกว่าพวกเนี้ย
เป็นไปได้หรือไม่ที่พันตำรวจโททักษิณไม่ได้ประเมินปฏิกิริยาที่จะตามมาจากคำพูดของตัวเองซึ่งส่งผลแรงกดดันไปตกอยู่ที่รัฐบาล หรือในทางตรงกันข้ามเป็นไปได้หรือไม่ที่พันตำรวจโททักษิณตั้งใจจะวัดกระแสต่อต้านให้ชัดเจนเพื่อให้รัฐบาลประเมินได้ว่าจะเลือกเดินทางไหนโดยเฉพาะการออกกฎหมายนิรโทษกรรมหรือการแก้รัฐธรรมนูญ
เป็นเรื่องเก่าๆนะครับที่พยายามจะบิดเบือนข้อเท็จจริงบ้างอะไรบ้าง แต่ที่คง ซ่อนไม่ได้เนี่ยก็คือสุดท้ายเนี่ย ก็เป็นความพยายามในการที่จะ ระดมกำลังวางแผนในการที่จะคิด รวบอำนาจ โดยการดิสเครดิตใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเอง นะครับ ผมเห็นพยายามพาดพิงองค์กรอิสระ ศาลนะครับก่อนหน้านี้ยังธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังโดน
คงไม่มีอะไรมากไปกว่าการต้องการจะดิสเครดิตปปช.และก็ศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าปปช.ชุดนี้ก็มีหลายเรื่องที่พิจารณาไต่สวนความผิดของรัฐบาลยิ่งลักษณ์อยู่ นะครับไม่น้อยกว่า 4-5 เรื่องศาลรัฐธรรมนูญเองก็เช่นกันทั้งเรื่องของ การแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 68 เรื่องของพรบเงินกู้2 ล้านล้านเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าอาจจะถึงศาลรัฐธรรมนูญฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่คุณทักษิณอาจจะต้องการจะดิสเครดิตกลไกอิสระต่างๆหรือแม้กระทั่ง ไอทีวีซึ่งเดิมเป็นทีวีที่คุณทักษิณมีอิทธิพลนะครับ พอกฎหมายใหม่ ไอทีวีกลายเป็น TPBS เป็นทีวีสาธารณะเนี่ยมันก็ ฝ่ายการเมืองก็แทรกแซงยากแทรกแซงไม่ได้ ฉะนั้นคุณทักษิณก็ใช้วิธีโจมตีบรรดากลไกองค์กรที่อยู่นอกเหนือการควบคุมหรือใต้ปีกอำนาจของตัวเองนะครับ
สัญญาณที่พันตำรวจโททักษิณสไกป์เข้ามาที่พรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้หลายครั้งให้เดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญอย่ากลัวการยุบสภา เมื่อรวมกับการโจมตีหลายฝ่ายบนเวทีนปช.จะมีความหมายทางการเมืองมากกว่าคำพูดของอดีตนายกหรือไม่ ปัจจัยที่จะตัดสินอาจขึ้นอยู่กับกลุ่มต้านด้วยว่าจะมีศักยภาพเท่าไหร่เมื่อพันตำรวจโททักษิณเผยท่าทีออกมาอย่างชัดเจนแล้ววราวิชิมณีไทย PBS รายงาน
ย้อนกลับไป 3 ปีก่อนในวันที่กลุ่มนปช.ออกมาร่วมชุมนุมกันนะคะด้วยเหตุผลที่พวกเขาเรียกว่าต้องการเรียกร้องประชาธิปไตยค่ะ จนถึงวันนี้สิ่งที่พวกเขาต้องการเรียกร้องก็คือการต่อต้านรัฐประหารที่เกิดขึ้นในปี 2549 รวมถึงความไม่เห็นด้วยกับความไม่ยุติธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมจนถึงวันนี้เมื่อประเมินแล้วก็อาจจะยังไม่ได้สิ่งที่พวกเขาต้องการนะคะกับคำว่าประชาธิปไตยเมื่อคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาได้พูดคุยกับกลุ่มนปช.ที่ร่วมชุมนุมในเมื่อ 3 ปีที่ผ่านไปแล้วค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
บ้านของพี่ที่กาฬสินธุ์
3 ปีแล้วที่กิจวัตรประจำวันของสุภรดาและคำผูรวมถึงผู้สนับสนุนกลุ่มนปช.หลายคนมาพบปะสังสรรค์ทำกิจกรรมร่วมกันที่ศูนย์ประสานงานศิลปินเพลงไพร่ห้างอิมพีเรียลลาดพร้าวถนนลาดพร้าวกรุงเทพซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้สนับสนุนกลุ่มนปช.มักรวมตัวทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปง้อน้องจริงจริง
ใช่หรอคือประชาชนเขารู้เขาฉลาดขึ้นว่า
คำผูบอกว่าจุดเริ่มต้นที่เข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มนปช.เมื่อ 3ปีก่อนเพราะมองว่าเหตุการณ์หลังรัฐประหารสะท้อนความไม่เป็นประชาธิปไตยจนถึงวันนี้
ที่ชีวิตเขาเป็นปฏิบัติ ด้วยกติกาที่ไม่เป็นธรรม สมยศอาจารย์สุรชัย
คำผูก็ยังเชื่อว่าประชาธิปไตยในความหมายของเขายังไม่เกิดขึ้น
เหตุผลที่ผมบอกว่าประชาชนยังไม่ได้ประชาธิปไตยถึงแม้ว่าจะมีการ เลือกตั้งได้รัฐบาลนะครับแต่ว่ารัฐบาลที่ประชาชนเลือกมา ต้องมา บริหารจัดการภายใต้กติกาที่ไม่เป็นประชาธิปไตยหมายถึงรัฐธรรมนูญฉบับ 50 เนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้มาจากการร่างหรือเขียนโดยตัวแทนของประชาชนที่ประชาชนเลือกมา มาจากสสรที่ประชาชนไม่ได้เลือก แต่เลือกโดยตัวแทนของ กลุ่ม ทำการรัฐประหารและอุปโลกว่า เป็นสสรที่เขียนรัฐธรรมนูญเพื่อ จะก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชน ปัญหาที่รัฐบาลเผชิญ หลายๆโครงการหลายๆมาตรการที่รัฐบาลประกาศจะทำประโยชน์ให้ประชาชนถูกตัวแทนของทางโน้นที่เขาบอกว่ากลุ่ม ที่ชงเองกินเอง ตัวแทนในสภาคือสสวตัวแทนในองค์กรอิสระต่างๆล้วนมาจาก กลุ่มคนที่มาจากสภาคือสวคัดสรร7 คนเลือก บุคลากรที่อยู่ในองค์กรอิสระแต่ประชาชนไม่เลือกนะกลุ่มบุคลากรเหล่านี้ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน
สุภรดาเคยเป็นเจ้าของกิจการเครื่องสำอางแต่หลังรัฐประหาร 2549 เธอสนใจเรื่องการเมืองมีความเห็นแนวทางเดียวกับกลุ่มนปช.จนเข้าร่วมการชุมนุมเมื่อ 3 ปีก่อนและผันตัวเองมาช่วยงานของกลุ่มนปช.มาตลอด เธอบอกว่าทุกวันนี้ยังไม่เชื่อมั่นในความเป็นประชาธิปไตย
ก็ทุกวันนี้ความเป็นธรรมมันยังไม่เกิดขึ้น คือหนึ่ง มันเปรียบเทียบเสื้อเหลืองกับเสื้อแดง เสื้อเหลืองทำอะไรก็ถูกหมด เสื้อแดงทำอะไรก็ผิดหมด คือคนที่อยู่ในคุก เขาไม่มีความผิดนะฮะ แล้วคุณมาพูดว่าเสื้อแดง เป็นผู้ก่อการร้ายมันก็ไม่ถูก และเสื้อเหลืองไปยึด NBT สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิคุณว่าเป็นคนดี มันเปรียบเทียบกันได้ ทุกวันนี้ถ้าไม่เปลี่ยนรัฐธรรมนูญ50มันก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะความแตกแยกมันก็จะทวีคูณขึ้น แล้วก็ คนตายก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม เขาจะกล่าวหาว่าพวกเราอะฆ่ากันเองมั่ง
เช่นเดียวกับสุชินสุขงามที่เคยใช้เวลาเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มนปช.นานนับเดือนเมื่อ3 ปีก่อน และทุกวันนี้เขายังคงติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวของกลุ่มนปช.อยู่เสมอ เขามองว่าที่มาของรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระหลายองค์กรทำให้ประชาธิปไตยที่เขาเรียกร้องยังไม่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง
ทุกวันนี้ยังไม่เป็นระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง ถ้าระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงก็คือว่าอย่างทุกอย่างต้องมาจากประชาชน เสียงส่วนใหญ่ต้องมาจากประชาชนแล้วก็สวก็จะไม่มีการที่ว่า สรรหาทุกอย่างต้องมาจากการเลือกตั้งต้องฟังเสียงของประชาชนเป็นส่วนใหญ่หมายความว่าทหารเข้ามาปฏิวัติเนี่ยนะ พอทหารเข้า มาปฏิวัติก็มาร่างกฎหมาย เสร็จแล้วก็ มีการเลือกตั้งมีการเลือกสวที่มาจากการเลือกตั้งครึ่งหนึ่งหรืออะไรเงี้ยแล้วก็สวจากการที่มาจากการสรรหาอีก จำนวนหนึ่งเนี่ยแล้วก็มาร่างกฎหมายกันไม่กี่คนเนี่ยเสร็จแล้วก็มันถึงได้มีปัญหาทุกวันนี้ประเทศชาติมันถึงได้มีปัญหาทุกวันนี้ก็เพราะว่า กระบวนการของกฎหมายเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
วรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงาน